นี่เต็นท์ผมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ให้เพื่อนเป็นแบบสักหน่อย ช่วยกันทำมาหากิน นี่ฮะ นั่งอยู่เฉยๆเลยครับ เป็นแบบให้หน่อย เห็นนะ วิวบรรยากาศหน้าเต็นท์ผม นะ และที่สำคัญนะ มันอยู่ใต้ร่มไม้อะดูดิ โซนตรงนี้ร่มรื่นครับ ร่มไม้เยอะ มากางตอนกลางวันครับ ก็ไม่ต้องกลัวแดดเลย โอ้โห วิวมันได้อะ นี่ครับ ข้อดีของการเที่ยวป่าฤดูฝนครับ จะเจอความเขียวขจีสดใส ความชุ่มชื่นของธรรมชาติ ลานตรงนี้นะครับ ยาวครับ ยาวยาวยาวมาก คือเขาบอกว่าเขาเคยรองรับคนได้ถึง 200 คนนะ แล้วก็มากกว่านั้นนะยังหลวมๆอยู่เลยอะ100 เต็นท์100 เต็นท์นี่เหลือๆครับตรงนี้ เนี่ย แล้วระหว่างทางนะฮะ เห็นทิวเขาตลอด
ลองมาชวนเพื่อนมาตั้งแคมป์กันดูที่นี่ นะฮะแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหมันได้นะถ้าทำเป็นที่เที่ยวของจังหวัดแพร่เนี่ยจุดเริ่มต้นผมก็เลยทำเป็นคอนเซปต์ว่าเป็นลานกางเต็นท์โอโซนแพร่นั่นแหละครับบางทีเนี่ยเงาเงา
อ๋อ อ่า
เบื่อกับที่ทำงานนะฮะก็แบบมี feeling แบบอยากอยู่กับธรรมชาตินะครับมาที่โอโซนครับผมไม่เหงาแน่นอน ได้ชาร์จพลังงานเต็มที่กลับไปแน่นอนครับผมครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวจุดกางเต็นท์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ของการเดินทางที่ผมอยู่ในจังหวัดแพร่นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอร้องกวางแล้วครับ อยู่ ในลานกางเต็นท์ชื่อเท่มากเลยครับ โอโซนแพร่ อยู่ในอำเภอร้องกวางเนี่ยแหละ กางเต็นท์แล้วก็กางทับกันฝนไปเรียบร้อยแล้ว ตกลงมาได้เลยครับ ไม่มีกลัว นี่ฮะ แล้วข้างหน้าด้านหน้าผมนะฮะ นี่เห็นไหมเห็นบรรยากาศของขุนเขาเปล่า โอ้โห จะบอกเลยนะว่าที่เนี่ย บรรยากาศดีมากแล้วมันสามารถเห็นเขาอะ180 องศาเลยแล้วภูเขาที่เราเห็นนะ ด้านหน้านะ ใหญ่มากเลยใหญ่โตอลังการมากอันนี้เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะที่ลานกลางเต็นท์เนี้ยสนามหญ้าเนี้ยสวยแล้วก็กว้างมากโอเคเราไปชมบรรยากาศกันครับ นี่เต็นท์ผมตั้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็ให้เพื่อนเป็นแบบสักหน่อย ช่วยกันทำมาหากิน นี่ฮะ นั่งอยู่เฉยๆเลยครับเป็นแบบให้หน่อย เห็นนะ วิวบรรยากาศหน้าเต็นท์ผม นะและที่สำคัญนะมันอยู่ใต้ร่มไม้อะดูดิโซนตรงนี้ร่มรื่นครับร่มไม้เยอะมากางตอนกลางวันครับก็ ไม่ต้องกลัวแดดเลยอ่ะเรามาโชว์วิวตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ จะมีต้นตะไคร้นะครับนี่ข้างหน้านี่ครับก็จะมีที่นั่งชมวิวนะตรงนี้ นี่ครับก็สามารถนั่งเอาอาหารมากินหรือมานั่งกินน้ำตรงนี้แล้วก็ชมวิวที่อยู่ด้านหน้าเรา ก็สวยงามครับ อ่ะนี่ครับหรือใครอยากจะนั่งแบบอิสระที่นี่ก็มีเก้าอี้ให้ยืมนะครับหลายตัวเลยแล้วก็ลากกันมาเนี่ยครับ ลากเก้าอี้มาครับมานั่งชมวิวกันได้เลยเนี่ยครับบรรยากาศรอบๆลานกลางเต็นท์ก็จะประมาณนี้ครับสนามหญ้าสีเขียวชอุ่มสวยงามครับ อ่ะไปดูตรงนี้ห้องน้ำก็จะอยู่ใกล้ๆนะห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำจุดแรกก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ จะมีห้องอาบน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ นี่ ห้องสุขา2แล้วมีอ่างล้างมือครับอ่างล้างจาน โอ้โหวิวมันได้อะ นี่ครับข้อดีของการเที่ยวป่าฤดูฝนครับจะเจอความเขียวขจีสดใส ความชุ่มชื่นของธรรมชาติ ลานตรงนี้นะครับยาวครับยาวยาวยาวมาก คือเขาบอกว่าเขาเคยรองรับคนได้ถึง200คนนะ แล้วก็มากกว่านั้นนะยังหลวมๆอยู่เลยอะ100 เต็นท์100 เต็นท์นี่เหลือๆครับตรงนี้ เนี่ย แล้วระหว่างทางนะฮะ เห็นทิวเขาตลอด นะก็มีคนเอาเก้าอี้มานั่งนะตรงนี้ รถจอดนอนนะครับก็สามารถเข้ามาในสนามหญ้าได้นะ นี่หรือว่าเข้ามาตรงนี้ ก็จะมีช่องให้เข้านะครับแต่ก็มองลายดีๆแล้วกัน ตรงนี้ครับจะเป็น ท่อน้ำแล้วก็มีไม้พาดไว้อยู่ แล้วเนี่ยฮะก็สามารถเข้าไปตรงนู้นได้เอามาจอดรถจอดนอนมาจอดตรงนี้ได้ครับเนี่ยบริเวณนี้ ไปเราไปดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะครับเต็นท์สีขาวนี่จะเป็นเต็นท์ให้เช่านะ ของที่นี่ เต็นท์พร้อมอุปกรณ์เครื่องนอน ในราคา 500 บาทต่อคืน นี่ครับ ลานกว้างๆครับลานตรงนี้กว้างดีครับกว้างโล่งดี นะสำหรับใครที่ชอบความโล่งนะ วิวตรงนี้จะสวยสุดเพราะมันโล่ง เดี๋ยวให้ดู หลังเต็นท์ นี่ เนี่ยหลังเต็นท์วิวเป็นอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมา เห็นไหม สวยไหม แล้วช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะมีร้อนบ้างลมบ้างนะครับนะถ้าใครแบบอยากจะได้วิวโล่งๆนี่นะก็มากางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็กาง tarp ไปเลยครับนะ จะได้ วิวที่ดูสบายตานะ นี่เรามาชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ นี่ครับ จุดต่อไฟที่นี่ก็มีนะตรงนี้ เห็นเขาบอกว่ามีอยู่6จุดละ ผมเจออยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้ ก็ต่อไฟ ตรงนี้ได้เลยหน้าห้องน้ำนะฮะ เนี่ย ก็เอาปลั๊กมาถ้าไม่มีปลั๊กมานะครับก็ยืมที่นี่ได้แต่ทางที่ดีควรเอามาครับถ้าคนมาเยอะแล้วยืมก็เขาจะไม่มีให้เพียงพอ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้อีก2ห้อง เนี่ยครับพอแพนกลับมาตรงนี้ วิวก็จะประมาณนี้ครับนะโอ้โห ผมชอบสนามหญ้าครับ เขียวสวยเลยอะ สนามหญ้าเขียวสวยอะชอบชอบชอบ ส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ลานจอดรถ เนี่ย เส้นนี้ก็จอดรถได้ตรงนู้นก็จอดรถได้ฮะเนี่ยฮะ รถผมก็จอดอยู่ตรงนู้นลิบๆเลย ถ้าใครไม่อยาก เดินไกลนะ กางเต็นท์โซนนี้แหละ ลานจอดเนี่ยมันจอดได้ตลอดแนวเลย เนี่ยกางเต็นท์อยู่ตรงเนี้ย ใกล้เลย ใกล้เต็นท์ตัวเองเลยไม่ต้องเดินไกล เอาเข้าจริงๆนะครับตรงนี้จุดถ่ายรูปก็เยอะดีนะ เนี่ยครับพอเดินมาถึงตรงนี้ใต้ร่มไม้นะครับ ตรงนี้จัดสวนสวยนะครับ นี่ จัดสวนสวย เนี่ยครับก็จะเป็นที่ให้นั่งถ่ายภาพ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสวยไหม เนี่ยตรงนี้สามารถถ่ายรูปนะครับชิลๆได้เลยถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปแบบกิ๊บเก๋ได้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะ เดินลึกลงมาครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับก็จะเป็น ศิลปะสไตล์ล้านนาตรงนี้เลย ครับอาหารการกินและเครื่องดื่มนะฮะอยู่ที่ตรงนี้ เนี่ยร้านก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน นี่ครับพอขึ้นมาแล้ว นี่ครับนะ อารมณ์เหมือน feel ร้านอาหารเมืองเหนือนะครับนะจะประดับประดาด้วยไม้เข้ามาดูครับตรงนี้ สวยงามครับ ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆก็จะมีป้ายครับโอโซนแพร่คราฟต์แอนด์แคมปิ้งก็สาวๆครับนะ วัยรุ่นส่วนใหญ่เวลามาก็จะเช็คอินกันตรงนี้แหละมุมตรงนี้สวยดีครับน่ารักดี ตรงนี้ก็สามารถนั่งแบบชิลๆตรงนี้ได้นะ กลับมาดูทางนี้ นี่ สวยงามดีครับตรงนี้ มุมตรงนี้นะครับเนี่ยนะก็จะเป็นที่นั่งเล่นนั่งชิลอีกที่หนึ่งนะตรงนี้ นี่ เนี่ยครับนั่งรับแสงแบบ หล่อๆสวยๆกันตรงนี้ได้เลยนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ร้านสั่งนะฮะตรงนี้ก็ อาหารราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาทั่วไปตามในเมืองเลยครับพวกกาแฟพวกอะไรก็50 บาท นะฮะ ถ้าเป็นร้อนก็จะประมาณ45 บาท ที่นี่ก็มีทีเด็ดก็คือพิซซ่านะฮะเนี่ยฮะ219 บาท199 บาทนะต้มยำก็มีอาหารอีสานก็มีครับตำปูปลาร้าตำทะเลราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากครับนะ กะเพราก็มีนี่ครับ นี่ครับรูปแบบร้านก็ สวยงามครับใครที่เป็นสายเต็นท์แล้วก็สายนั่งคาเฟ่นะครับที่นี่เนี่ยตอบโจทย์เลย คุณมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนหรือสาย beauty สวยๆนะสายเขาเรียกว่าสายละคิคุอะไรอย่างนี้แล้วกันนะก็มี หมีเนยแล้วกัน <laughs> มีหมีเนยให้ถ่ายรูปเล่น ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับก็ลงมาจากคาเฟ่แล้วนะครับจากคาเฟ่ เดินลงมานิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ฮะ ห้องน้ำตรงนี้มีอยู่3จุด เนี่ยครับก็จะเป็นห้องน้ำ ผมพาเพื่อนๆดูบรรยากาศคร่าวๆของลานกางเต็นท์ที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของลานกางเต็นท์ที่นี่กัน
ครับผมโอนะครับผมเป็นเจ้าของโอโซนแพร่นะครับ
อ๋อ
ก็
รู้แล้วว่าทำไมถึงชื่อโอโซนแพร่
ครับใช่
ชื่อโอนำหน้านี่เอง
ใช่ครับผม
แล้วโซนนะครับ
โอโซนก็พอดีผมเพื่อนๆตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อนๆ มีชื่อ
อ่ะ
โอโซนเนี่ยโอเนี่ยซ้ำกันหลายคนก็เลยให้ผมเนี่ยเป็นโอโซนอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ อ๋อ
ก็เลยใช้โอโซนมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ๋อเป็นความสดชื่นให้เพื่อนๆนะเนาะ
ครับใช่ครับนะฮะ
อ่า โอเคครับ ก็เห็นลานกางเต็นท์แล้วเนี่ยอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณโอโซนเนี่ย อยากจะ มาทำลานกางเต็นท์
ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเท้าความถึง คนคนหนึ่ง ที่เป็นต้นคิดที่ให้ผมเนี่ยกลับมาทำที่นี่นะครับนั่นก็คือคุณพ่อของผมนะครับท่านเป็นเกษตรเชิงอนุรักษ์เมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นเกษตรที่คิดไม่เหมือนกับ เกษตรชาวบ้านทั่วไปนะครับท่านจะมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ธรรมชาติมากๆครับท่านคุยกับผมเสมอบอกว่าเรากลับมาดูแลบ้านเกิดและต้องมาดูแลธรรมชาติที่บ้านเราให้ได้เหมือนกับที่พ่อดูแล อุดมคตินั้นก็ยังอยู่ใน ฝังอยู่ในใจของผม
ก็คำของพ่อแล้วกัน
ใช่ครับใช่
คำของพ่อฝังอยู่ในหัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่สามารถเอาออกได้
ใช่ครับ
ก็เลยออกจากงานประจำเลยไหมหรือยังไง
ยังครับยังทำงานประจำอยู่เหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ยอ่าฮะผมก็
อ๋อ
คิดในใจว่าเอ๊ะเราจะมาทำการเกษตรแบบเดิมแบบคุณพ่อเนี่ย มันลำบาก นะฮะผมก็เลยคิดใหม่ว่าเอ๊ะทำยังไงได้บ้างก็เลยคิดเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะฮะเพราะหนึ่งผมมาดูแล้วเนี่ยพื้นที่สวนของคุณพ่อที่ท่านเคยทำไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย มันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอื้ออำนวยกับการเป็นที่ท่องเที่ยวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์เป็นวิวเป็นสวนผลไม้ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มนะฮะ แล้วก็มีพื้นที่ที่โดดเด่นมากๆก็คือมุมด้านตะวันออกนะครับก็คือตรงที่ผมทำจุดเป็นลานกางเต็นท์นี่แหละครับนะฮะตรงนี้เราจะเห็นวิวที่สวยมากนะฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเออก็เราปรับ พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวไปด้วยเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยทำลานกางเต็นท์
ใช่ครับผม
คนที่ทำลานกางเต็นท์ได้ต้องมีความชอบ
ถูกต้องครับชอบไปกับเพื่อนมากครับลานกลางเต็นท์เนี่ยนะฮะ
ก็คือเดิมทีเป็นคนที่ชอบกางเต็นท์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับผมอ่าฮะ
อ๋อ
ครับ
รู้ตัวว่าตัวเองชอบกางเต็นท์เมื่อไหร่ฮะ
ตอนเมื่อก่อนนะผมคิดว่ากางเต็นท์ลำบากนะ
อ่ะยังไงอะลำบากยังไงอะ
เมื่อก่อน โอ้โห คนเคยติดนอนอยู่ในห้องสบายๆนิ่มๆนะฮะ
อ่าอ่า
คิดในใจนะเพื่อนชวนไปหลายรอบไม่เคยไป
อ่า
นะฮะแต่มีครั้งหนึ่งเกรงใจเพื่อน
<laughs> รีบไปเพราะเกรงใจ
เกรงใจ
โอ้โห
ไปแล้วเราอยู่กันจนถึงเช้า ได้เห็นตะวันขึ้นได้สังสรรค์เฮฮาได้บรรยากาศ
อ่า อ่า
โอ้โหบอกเลยกลับมานี่ชวนเพื่อนไปต่อ <laughs> กลายเป็น
ก็คือจากผู้ตามกลายเป็นตัวตั้งตัวตี
ชอบ อ่าฮะใช่ตอนแรกคิดว่าลำบากนะครับที่จริงอ่ะสายเต็นท์อ่ะไม่ลำบากหรอกครับดูอ
อ่า อ่า
c เซสซอรี่ที่เราใช้กันสิครับ
เออจริง
<laughs> สบาย
ก็เลยติดตั้งแต่กางเต็นท์ตั้งแต่นั้นมา
ใช่ครับผม
แล้วพอดี
อือฮึ
ที่นี่
ที่นี่ใช่ครับอือฮึ
มีทำเลที่ดี
มีทำเลที่ดี
อ่า
ก็เลยเอ๊ะ ลองมาชวนเพื่อนมาตั้งแคมป์กันดูที่นี่ นะฮะแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอ้โหมันได้นะถ้าทำเป็นที่เที่ยวของจังหวัดแพร่เนี่ย
อ๋อ อ่า
นะฮะจุดเริ่มต้นผมก็เลยทำเป็น
อ่า
คอนเซปต์ว่าเป็นลานกางเต็นท์โอโซนแพร่นั่นแหละครับ
อื
อ่าฮะ
มก็ได้ก็ได้
อ่า อ่าฮะ
ก็ได้ลานกางเต็นท์เป็นของตัวเองสักทีเนาะ
ใช่ครับผมอ่าฮะ
กลายเป็นต้องดูแลลานไม่ต้องไปไหน
ครับ ใช่ครับเทศกาลไม่ได้ไปไหนกับเพื่อนแล้วตอนเนี้ย
<laughs> โอเคก็ชวนเพื่อนมาเยอะๆ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ครับ
เนาะครับ
และทีนี้เนี่ยจากการที่เราเริ่มทำลงไปตรงนี้ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ยังใหม่อยู่มาก นะฮะอาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเนาะ
ครับ
แต่ในอีกไม่นานเนี่ยก็จะเริ่มมีลูกค้าหรือมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นะฮะทีนี้เนี่ยจังหวัดแพร่ก็อาจจะไม่เหงาต่อไปนะครับอาจจะมีแวะเวียนมาที่สำคัญที่ผมก็อยากจะแนะนำนะครับที่แพร่เนี่ยมีโซนหลังธาตุกุญแจนะครับมีถนนลอยฟ้าอะไรพวกนี้นะครับนะฮะตรงนั้นก็สวยครับผม
อืม
แนะนำแล้วก็มีอย่างจังหวัดแพร่เนี่ยก็มีวัดต่างๆก็สวยงามนะครับไม่ได้แพ้ที่ไหนเลยนะฮะยังไงก็ต้องแวะดูก่อนนะครับผม
ผมก็บอกตรงๆนะผมมา5 วันเนี่ยผมยังเที่ยวไม่หมดเลย
นะฮะโอ้โห
จริงๆเนี่ยผมก็อยากไปถนนลอยฟ้านะ
ครับ
แต่ไปไม่ได้ละ
นะฮะครับ
วันหมด 5 วัน
อ๋อเวลาไม่พอเนาะอ่าฮะครับ
ใช่เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อคราวนี้กลับเข้าเรื่องครับอัตราค่าบริการลานกางเต็นท์นะคิดยังไงเอ่ย
ครับที่นี่ก็ สำหรับเด็กนะครับ100 บาทนะครับผมถ้าเด็กเด็กน้อยกว่า5ขวบไม่คิดนะครับ
น้อยกว่า5 ขวบไม่คิดนะ
เด็ก 5ขวบจนถึง12 13นะฮะก็100 บาทถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็150 บาทต่อท่านนะครับ
ต่อท่านต่อคืนด้วย
ต่อคืนใช่ครับผม
อ่าฮะ รถจอดนอนล่ะครับ
รถจอดนอนนี่ก็จอดริมทางเนาะไม่ได้เข้าไปในสนามนี่ก็คิดคนละ150แค่นั้นแหละครับผมแต่ถ้าเอารถจอดเข้าไปในสนามคิด250ครับ
อืม อืมเขาเอาเข้าไปสนาม250แต่ว่า
ครับผม
ค่าคนก็คิดแยกต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็ค่าคนก็150บาท
150 บาท
150 บาทแต่ถ้าใครจอดในลานจอดรถ ก็คิดคนละ150บาทจะไม่เสียค่าจอดรถ
คนละ150 บาทไม่เสียค่าจอดรถใช่ครับผมครับ
อ่า ไฟฟ้ามีให้ใช้
มีครับผม
ครับสัตว์เลี้ยงอะครับ
สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ครับผมน้องหมาน้องแมวเข้าได้ครับ ครับ
อืมที่นี่ก็มีอาหารขายใช่ไหม
ใช่ที่นี่
เป็นร้านคาเฟ่
ใช่ครับในบริเวณลานของเราเนี่ยมีคาเฟ่ให้บริการเนาะทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มกาแฟ น้ำแข็งนี่ที่นี่มีครบให้หมดเลยครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ค่อนข้างที่จะครบอะครับ
ครับ ก็คือมาที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะลำบาก
ครับผม ใช่ครับ
ใกล้ชุมชนด้วยใช่ไหมฮะ
ใกล้ชุมชนด้วยครับ
ห่างจากชุมชนประมาณเท่าไหร่
ประมาณ1 กิโลครับผม
อ๋อก็คือถ้าใครอยากจะลงไปเที่ยวไปซื้อของอุดหนุนชาวบ้าน ก็ไปที่ชุมชนได้ แล้วก็ติดกับอะไรนะน้ำตกอะไรนะ
ใช่ครับผม น้ำตกห้วยโลงน้ำตกห้วยโลงครับ
ใครที่มากางเต็นท์แล้วกลางวันไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเที่ยวตรงน้ำตก
ใช่ครับ
อ่า การประกอบอาหารที่นี่ก็
ลูกค้าสามารถนำอาหารเข้ามาทานเองได้หรือทำอาหารกันได้เลยทุกอย่างเลยครับผมไม่ได้จำกัดครับ
ไม่ได้ fix นะว่าจะต้องซื้อของจากร้านนี้อาจจะต้องซื้อของจากคาเฟ่นี้ตลอดอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ fix ใช่ อ๋อไม่จำเป็นครับผมทำ
ครับแต่ว่าอุดหนุนกันบ้างก็ดี
ได้ครับผมใช่ครับอ่าฮะ
<laughs> ใช่ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับสัญญาณมีครบทุกเครือข่าย
ใช่ครับผมมีทั้งของ True AIS แล้วก็ค่ายอื่นๆเนี่ยมีครบหมดเลยครับ
ครับ ค่ายอื่นมีครบเนาะ
ครับ
เออแล้วจุดต่อไฟอะครับ
จุดต่อไฟก็ บริเวณลานของเราเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดหลายโซนเนาะเราก็จะมีจุดให้ต่อปลั๊กไฟเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยประมาณตอนนี้มีอยู่ประมาณ6จุดนะครับ แล้วถ้าสมมุติลูกค้าไม่ ลืมเอาปลั๊กพ่วงมาก็สามารถขอยืมของทางลานได้ครับอ่าฮะ ครับ
อืมปลั๊กพ่วงก็มีเนาะ
แล้วก็ ปลั๊กพ่วงมีให้ใช้
ใช่มีอยู่หกจุด
6 จุดครับ
หกจุด เออสำหรับรถบ้านเนี่ยถ้าต่อไฟก็จะมีเพิ่มไหมครับค่า
ถ้ารถบ้าน
ใช่
นี่ถ้าไม่ได้ต่อแอร์ต่ออะไรก็ไม่เป็นไรครับนะฮะต่อถ้าเป็นต่อพวกหลอดไฟกับพัดลมได้ไม่เป็นไรไม่ได้คิดเพิ่ม
อ่า แต่ว่าถ้าต่อชาร์จเข้าไปในรถเลยอ่ะเป็นพวกแอร์
ต่อ ถ้าในรถนี้อ๋อ
motorhome อ่ะแบบ motorhome อีกอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะก็อาจจะมีค่าบริการเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนะฮะครับผม
ครับเนาะเออโอเค
ส่วนเส้นทางที่ขึ้นมาที่นี่เนี่ยไม่ได้ลำบากมากแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ4กิโลเมตรนะครับขับขึ้นมาก็ ไม่ได้ลาดชันมากรถเล็กรถเก๋งขึ้นมาได้หมดเลยครับเป็นถนนลาดยางทั้งหมดแล้วครับผม ครับ
อืม
หรือว่าบางทีเนี่ยเงาเงา เบื่อกับที่ทำงานนะฮะก็แบบมี feeling แบบอยากอยู่กับธรรมชาตินะครับมาที่โอโซนครับผมไม่เหงาแน่นอน ได้ชาร์จพลังงานเต็มที่กลับไปแน่นอนครับผมครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของลานกางเต็นท์โอโซนแพร่นะครับ อย่างไรเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาจังหวัดแพร่เมื่อไหร่เนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่สามารถเห็นวิวภูเขาแล้วมีร้านคาเฟ่อยู่ในตัวด้วย ไม่ควรพลาดครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งกัน